นี่เขาจำ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ต้องลุงจงป้าเสริมมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
มากินข้าวเที่ยงนำกัน
จ้า
มื้อนี้ก็อาหาร
มื้อนี้มีหยังกินลุงจง
ไข่ลูกเขย
ไข่ลูกเขย
สูตรป้าเสริม
แล้วก็
มีอันนี้ครับ
น้ำพริก น้ำพริกแมงดา
น้ำพริกเผาแมงดา ซื้อตลาดนัด อันนี้
ต้มจืด
ต้มจืด ต้มจืด ต้มจืดหน่อยหนึ่ง
ผักกับ
ก็มีหลายอย่าง หลายอย่าง
มีหลายอย่างอยู่
มีผักกระเดา แครอท
มะระ
มะระ ผักแตง
ผักแตง
แล้วก็ผักอันนี้นำ ผักชีจีน
ผักชีจีนเนาะ
ชีจีน
ค่ะ
มาเลยครับ บัดนี้มา มา
มา มา
พามากินข้าวคือเก่า
แซ่บๆ นำกันเลยค่ะ
พามากินข้าวคือเก่า บัดนี้ก็นั่งซ้ายกับขวาอีกแล้ว
เอามาเปลี่ยนกัน
เปลี่ยนกันก็ได้ดอก สั้นลุก ได้อยู่ดอก
ได้ ได้ หลีกหลีกกันเอาเนาะ
หลีกกันเอา เปิดไฟเลี้ยว
เปิด
มาเด้อครับเด้อ บัดนี้
มาเด้อค่ะ
น้ำพริกแมงดาครับ
ผักกระเดา
น้ำพริกเผากินกับผักกระเดา
มีแต่แนวแซ่บๆ อยู่ เนาะ
เป็นรสอาหารอยู่ แต่ว่าหากินได้หน่อย
ผู้เฒ่านะ ผู้เฒ่ากินได้หน่อย
เสียอย่างเดียวนะครับนะ เสียแบบกินได้หน่อย
กินได้หน่อย เฒ่าแล้วกินของได้หน่อย นี่ผักกระเดาค่ะ
ขม
ขมบ่
ขมอยู่
คันบ่ขมมันก็
บ่ขมก็บ่แม่นผักกระเดาอะสิ
มันก็บ่แซ่บ
แต่อยู่กับบรรยากาศเสียงนกคือเก่าครับ สวดๆ ไข่ก็ ไข่ลูกเขยก็บ่ต้องยอม ตอนใหญ่ๆ ไปเลย ตอนใหญ่ๆ ไปเลย <laughs> บ่ต้องยอม ยอด บ่แม่นยอดใหญ่ดอก ง่าใหญ่ <laughs> ง่าใหญ่ สายง่ามัน
ปริมาณตื่มกัน
น้ำพริกแมงดาเผา คำละตอน ตอนละคำเลย ตอนละคำ ใส่ข้าวหน่อยๆ
อืมค่ะ
ต้มจืดกับไข่
ฟาร์มไก่อยู่ฟาร์มไก่ต้องกินไข่
ฟาร์มไก่ไข่
อยู่ฟาร์มไก่เนาะ
ต้องกินคำใหญ่ๆกับข้าวย้านบ่หมด
นั่นเลย
กับข้าวหลาย
เอาแบบตาสวดเลยบ่
หน้านี้ก็หน้าผักกะเดาเนาะกำลังงาม
เอาต้นมันมาขาย
<laughs> ฝนก็ตกบางจังหวัดก็หนาว
อยู่สกลเพิ่นว่าหนาว สลัดค่ะ อืมผม
เขาว่าอยู่ให้ประโยชน์ เน้นๆเลย
คำใหญ่
ทำ
เอิ้นเจ้าที่เจ้าทางกินข้าว คลิปเราจะได้เฮงๆปังๆ
บ่กินดอกมัน
อิ่มคลิปแม่นบ่
อิ่มคือ หัวหมูเพิ่นก็ได้กินดู
อืม
บ่ไข่
มื้อนี้ข้าวลุงจงกินเบิดบ่นี่
<coughs> น่าสิหมดอยู่นี่แล้วอะ เจริญอาหาร
อาหารถูกปากบ่ คันซั้นป้าเสริมก็สิได้เฮ็ดแจ่วซุมื้อซุมื้อ <laughs> กินข้าวกับแจ่วแซ่บนะ
ว่ากินข้าวกับแจ่วแซ่บแต่แจ่วบ่ไหว
ป้าเสริมมื้อนี้ตำแต่แจ่วแล้ว
แซ่บๆๆ
ลุงจงมักไข่ลูกเขย ไข่ลูกเขยกับแจ่ว
อืม
แซ่บบ่
ครับ
กินข้าวเบิดเลย มื้อนี้ได้ยืมป้าเสริมเบิด
บ่ปานใดเนาะ แต่ว่าก็เอาละกินหลายๆมัน อยู่ยาก แม่น อยากทำกัน มันก็จะมีกินบ่หมด ก็มีกินเอง
แซ่บๆค่ะ
เอาหมด
ไม่ได้
แจ่วกะหมด แจ่วแมงดา แจ่วน้ำแมงดาพริกเผา กะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยไปอีกหนึ่งมื้อ
ค่ะ
สำหรับมื้อเที่ยงของลุงจงกับป้าเสริมเนาะครับเนาะ คือเก่า คือเก่า กะบ่มีหยังหลายดอกครับ แม้แต่แค่ถ่ายทอดเรื่องราวให้เพื่อนๆ ได้เบิ่งพลางๆ เนาะ ซ้ำได้ไปหาคลิป ซ้ำได้ไปเที่ยว ซ้ำได้ไป ซ้ำมีเวลา
ซ้ำมีเวลา
เดี๋ยวนี้บ่มีเวลากะฝากคลิปแบบ
แบบ
มาทางกินนี่ซะก่อนเนาะครับนะ กินให้เบิ่งซื่อๆ ดอก
ประจำวัน
ถ่ายทอดชีวิตประจำวันให้เพื่อนๆ ได้เบิ่งเนาะครับเนาะ ก็บ่มีหยังหลาย ส่ำนี้ล่ะ ฝากไว้ให้เพื่อนๆ ได้ติดตามเนาะครับเนาะ ว่าอัปเดตแต่ละมื้ออาหารการกินลุงจงกับป้าเสริมเป็นจั่งใด เป็นแนวใด กินง่ายหรือกินยาก เฮ็ดง่ายหรือเฮ็ดยาก ประมาณนี้เนาะครับเนาะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจลุงจงกับป้าเสริมนะครับเด้อ ก็ขอให้อยู่ดีมีแฮง
อยู่ดีมีแฮง ขอให้สุขภาพแข็งแรง
ทุกคน ทุกคน
คิดเงินขอให้ได้เงิน คิดทองขอให้ได้ทองเด้อจ้า
ครับ เราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ คลิปนี้ก็จบแค่นี้เนาะครับ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้หนูด้วยจ้า บ๊ายบาย บ๊ายบาย รักนะ จุ๊บจุ๊บ